เมื่อถูกโจรขโมยเอาโทรศัพท์มือถือไป สาววัย 19 ไม่ยอมให้คนร้ายลอยนวล เธอมีวิธีจัดการอย่างไร มาฟังจากปากคำของเธอ
เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแต่ว่าใกล้ตัวทุกคนนะครับ กับการใช้แอปพลิเคชัน Find My iPhone หา iPhone ที่ถูกขโมยจิกไป จนได้คืนกลับมาครับ วันนี้เราคุยกับผู้เสียหาย แต่ว่าเป็นผู้เสียหายคนเก่งคนกล้านะครับ น้องสุขวสาขาวบริสุทธิ์น้องไนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่วันนี้เอามาให้ดู
ดีใจด้วยเนาะได้มือถือคืนแล้ว
อันนี้คือ iPhone อันนี้เลย
ใช่ค่ะเครื่องนี้เลยใช่ค่ะ
ที่หายไป โอ้ อันนี้นะครับ ตอนที่ถูกขโมยเนี่ย ถูกขโมยไปยังไงบ้างครับ
ก็เรากับเพื่อนนะคะพอเลิกเรียนก็เรียนแถวตลิ่งชันก็เลยไปเดินกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงปิ่นเงินปิ่นทองพลาซ่าตรงเมเจอร์อะค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ก็เดินกินข้าวอะไรกันปกติเสร็จแล้วทีนี้แบบมารู้สึกตัวอีกทีคือแบบปกติเราก็จะเล่นไลน์คุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คำไปว่าทำไมมันไม่สั่นไม่อะไรเลยอะไรอย่างงี้ค่ะก็ควาน
อ๋อ
อืม
หาก็แบบไม่เจอแล้วอะไรค่ะก็ตกใจมาก
ค่ะ โอ้
ตอนนั้นแบบใจหายเลยค่ะเพราะมันเป็นเครื่องแบบคือมันมีราคาสูงสำหรับเรามากค่ะ
อืม
ค่ะคือรู้ตัวแล้วว่าโดนขโมยอย่างแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
คือวันนี้เนี่ยที่ให้เอากระเป๋ามาเข้ารายการด้วย เพราะว่ากระเป๋าใบนี้แหละที่สะพายอยู่วันนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ใส่มือถือไว้ข้างใน
ใช่ใช่
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าโจรเนี่ยก็หยิบไป
คือล้วงเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็เอาไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะคือเราไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
ค่ะ
คือปกติแล้วหนูเนี่ยจะเป็นคนที่สะพายแบบคาดข้างเนี่ยแล้วก็แบบจะกำตลอดตอนนั้นคือแบบเราก็ปวดหลังอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยสะพายข้างอย่างนี้แล้วมันก็แบบเหมือนคนเบียดเบียดไปก็ลู่ไปข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือพวกโจรเขาก็แบบชำนาญอยู่แล้วในการขโมยเดี๋ยวโชว์กระเป๋านิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
สาวๆหลายคนใช้กระเป๋าแบบนี้
ใช่
ล้วงได้เลย
คือไม่มีซิปไงนะคะ เป็นแบบหูรูดเอาแบบนี้
อืม
ก็ง่ายมากลงนิดนึงก็คือเอาไปได้เลย
อืม อืม เนี่ยนะครับ
นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยพอรู้ว่าถูกขโมยแล้ว ตกใจไหม
ตกใจมากค่ะคือแบบ
อืม
ใจหายเลยคือเราก็แบบอุ้ยของมันราคาแพงเราจะพูดกับพ่อยังไงจะบอกแม่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมอันนี้พ่อแม่ซื้อให้
แต่ก็แบบ อันนี้คือเราเก็บตังค์ซื้อเองค่ะ
โอ้เก็บตังค์ซื้อเองด้วยนะคะเป็น
อื มอืม
ค่ะ
ของรักของหวงของเราเลยทีนี้หลังจาก
ใช่ค่ะ
อืม
รู้ตัวแล้วว่ามันอันตรธานหายไปด้วยน้ำมือโจรเนี่ยทำยังไงต่อคะ
ก็ตอนนั้นก็ไปหายามอะค่ะของที่นั่น
ค่ะ
ที่ทางปิ่นเงินปิ่นทองอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็ให้เข้าไปบอกเพราะมันเกิดเรื่องนี้บ่อยมากแถวนั้นคือใครแบบพวกเพื่อนๆหนูเนี่ยจะรู้ดีตั้งแต่ตอนยุคบีบีอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
พอเสร็จทีนี้ก็เลยบอกว่าไปแจ้งความไปสนบางพลัดอะไรเงี้ยค่ะก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่นั่นแล้วก็
อืม
อืม
ขอให้ราชการเนี่ยเขาส่งหนังสือมาล็อกอีมี่เครื่องเลขเครื่องอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม คือว่าก็ใจเราก็สู้นิดนึง
ค่ะก็
คือ
อืม
คนไม่น้อยในนิสัยคนไทยคือว่าก็ปล่อยไปเหอะ เหมือนทำเวรทำกรรมอะไรบางอย่างไว้อะ
ค่ะ อื ม
ก็มันไม่ใช่ของเราก็ปล่อยไป
ค่ะ
แต่ไนซ์เนี่ยคิดตั้งหลักแต่แรกเลยว่ายังไงก็ต้องมีเนี่ยไปบอกตำรวจหน่อยแหละ
ค่ะ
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 อืม
แต่นอกจากการแจ้งความเห็นว่าไนท์เนี่ยก็มีการค้นหาด้วยตัวเอง
ค่ะ
นึกถึงแอปที่เคยโหลดเอาไว้
ค่ะ
ค่ะก็คือ
ก็คือมันจะเป็นแบบ ความจริงแล้วนะคะคนจะเข้าใจว่าแอปไฟล์ iPhone เนี่ยคือต้องโหลดไว้แต่ความจริงเนี่ยคือในเครื่องหนูเนี่ยไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเคยวางแผนว่าเออเดี๋ยวจะโหลดนะแต่ก็คือ
อืม
อืม
ยังไม่ได้โหลดนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นฟีเจอร์ที่แบบล็อกมากับเครื่องพวก iOS 5 พวก
ค่ะ
iPhone 4 อย่างเงี้ยนะคะจะมีก็คือแบบเหมือนกับเราแค่เปิด
อืม
on นะคะเหมือนเวลาเรา on off เสียงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะมันก็จะสามารถแบบเหมือนกับลิงก์ account ของเราอะ Apple ID
อืม ค่ะ
เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยอะค่ะ
คือถ้า on ก็คือสามารถตามหามือถือเราได้อืมแต่โชคดีว่าเครื่องนี้มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะได้ ใช่ค่ะ
โชคดีมาก
อืมคือสามารถกดเปิดได้
ค่ะ
ค่ะ
กดเปิดปุ๊บโดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชัน Find My iPhone ด้วย
ใช่ค่ะแค่ลงไว้
อืม
อืมตอนนั้นก็เลย นึกได้ว่าเราเนี่ยกดเปิดเอาไว้
ค่ะ
อืม
แล้วทำยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ก็คือหลังจากนั้นใช่ไหมคะหนูก็ไปดำเนินเรื่องพวกเลขอีมี่อะไรอย่างงู้นงี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้พอสัก2
ค่ะ
วันให้หลังมาปุ๊บ ค่ะก็
อืม
กลับมาที่บ้านแล้วก็ลองดูเปิดคอมอะค่ะก็
ค่ะ อืม
ครับ
ลองเข้าเว็บ iCloud เนี่ยก็คือมันจะล็อก
ค่ะ
ID นี้
ค่ะ
ของเราเอาไว้นะคะก็ลองไปเปิดดูหนูก็แบบเออเข้าใจว่าตัวเองไม่มีแอปก็คงหาไม่เจอแล้วแหละอะไรเงี้ยก็ลองไปเปิดแล้วคือหนูมี
ค่ะ อืมอืม
iPod อีกเครื่องนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ลองทำไมอ้าวแล้วใน iPod ก็ไม่มีทำไมเจออะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ก็เลยเหลือบตาไปมอง iPhone ก็คือ on อยู่แต่คือมันขึ้นไป on อยู่ตรงแบบอรัญประเทศแล้วอะค่ะ
อ๋
อืมอ่ะ
ใช่หนู
อ
เดี๋ยวพี่อธิบายตรงนี้นิด
ตกใจมาก
อ่ะ
นึงคือที่บอกว่าใช้เครื่องหาเนี่ยคือว่าที่เราหายไปก็คือ iPhone เครื่องนี้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราเปิดไอ้ตัวแอปไอ้ Find My iPhone เอาไว้แต่ว่าที่ใช้หาเนี่ยคือคอมพิวเตอร์ที่บ้านเรา
ใช่ไฟล์ iPhone ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันลิงก์กันหมด
ใช่
คือแสดงว่านี่เป็นสาวก Apple นะเนี่ยมีทั้ง
อืม
ก็
iPod iPhone เครื่องที่หานี่ใช้เครื่องอะไร
เครื่องที่ใช้หาเหรอคะใช้โน้ตบุ๊กค่ะ
ครับ ใช้โน้ตบุ๊ก
ใช่เข้าไปเว็บ
รุ่นไหน
โน้ตบุ๊กใช้ธรรมดาค่ะ
ใช้ธรรมดาแสดงว่าใช้ธรรมดาก็ได้
อืม
ได้ค่ะ
ค่ะ
เครื่องที่หาเนี่ยก็ลิงก์ระบบไว้กันหมดพอมันหายไปปุ๊บก็กลับไปเปิดที่บ้านว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเครื่องนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปตามไล่ล่าหาจนได้
ค่ะ
ลักษณะเหมือน GPS ติดตามรถ่ต่างๆไปอื
ใช อืมคืออันนี้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเครื่องที่บ้านเราเราก็เปิดหาได้ตลอด
ม ค่ะ อ๋อคือโชคดีที่ไปเปิดคอมแล้วก็ไป
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นว่าอ้าวมือถือฉันมีแอปนี้เปิด on ไว้ด้วย
ใช่
อืม
นะคะ
พอเปิดคอมปุ๊บเห็นปุ๊บจังหวะแรกในแผนที่มันอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ อยู่ข้ามไปฝั่งกัมพูชาแล้วค่ะอยู่ตรงแถวปอยเปต
โอ้โห ค่ะ
อะไรเนี่ยประเทศปอยเปต
ค่ะ
ผ่านมากี่วันคะจากวันที่เราโดนล้วงกระเป๋า
ผ่านมาประมาณ2 วันค่ะ
2 วัน
สองวัน
สองวัน
ไปเขมรแล้ว
จากปิ่นเกล้าเดินทางไปปอยเปตได้
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ใช้เวลาอย่างรวดเร็วมาก
แล้ว เร็วกว่าเราตั้งใจเดิน
ใช่
เออนั่นน่ะสิคะอืม
ทางไปอีกนะเนี่ยอืมแล้วยังไงตอนนั้นตกใจหรือว่าทำยังไงต่อครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นก็ตกใจค่ะว่าทำไมมันไปเร็วขนาดนี้คือตอนแรกก็พูดเล่นกับเพื่อนนะคะป่านนี้ออกต่างประเทศไปแล้วมั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ
อื้
สรุปว่าแบบออกไปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ม
ค่ะ
ก็เลยแบบโทรหาทางตรวจคนเข้าเมืองอะค่ะของสระแก้วนะคะ
ค่ะ อืม
เขาก็พูดประมาณว่า เออเนี่ย คือมันทำอะไรยากหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยข้ามไปกัมพูชาแล้วนะแบบรถเนี่ยเขาเป็นแสนๆเขายังเอาคืนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
หนูก็ยังมีความหวังว่าเออพรุ่งนี้เขาอาจจะกลับมาไทยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบยังแบบรออยู่อะค่ะยังตรวจอยู่ทั้งคืนเลยรอ refresh เรื่อยๆเลยอะค่ะ
อืม เออ ค่ะ
refresh ว่ามันอยู่ตรงไหนเกิดมันจะเดินทางกลับมาไทยกลับมา
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
กรุงเทพอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้นนะคะพอหนูก็ refresh ไปเรื่อยสักประมาณตี 3เนี่ยเขาก็ off สัญญาณไปแต่คือระหว่างนั้นนะที่เราเห็นก็คือเห็นเขาเดินไปเดินมาแล้วก็มันจะสามารถดูได้ว่าเหลือแบตเท่าไหร่ชาร์จอยู่ที่ไหนก็คือเห็นเขาชาร์จแบตแล้วก็
ค่ะ อืม อ้อ ค่ะ
อืม
อย่างน้อยๆตรงเนี้ยหนูก็เลย cap ภาพไว้ว่าโอเคบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โห
พอเสร็จตอนเช้าปุ๊บเราก็เลยแบบอ่ะลองอีกทีแล้วกันสักเที่ยงเที่ยงเลยค่ะพอรีคราวนี้ปุ๊บมันข้ามมาอยู่ไทยแล้วอยู่ตรงตลาดโรงเกลืออะไรเงี้ย
อ้อ
หนูก็เลยโทรหาทางเจ้าหน้าที่เลยค่ะที่
อืม
ค่ะ
ตมเหมือนเดิมที่ตรวจคนนะคะ
อืม
อืม
เสร็จทีนี้เขาก็เหมือนแบบพี่ก็ยังหายน้องยากนะเพราะมันคือพี่จะเดินเข้าไปยังไงไปบอกเขาเนี่ยเครื่องหนูอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
หนูก็เลยบอกเขาว่าเออเนี่ยแอปพลิเคชันนี้นะมันสามารถทำอะไรที่แสดงตัวตนว่าเป็นเราได้คือ
อืม
อืม
เราสั่งให้มันดังได้เราล็อกเครื่องได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อื
ค่ะล็อกจากระยะไกล
อ๋อ
ม
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือ
เขาก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวพี่จะลองหาให้แบบช่วยหาให้อะไรเงี้ย
โอ้
ตำรวจที่ฝั่งนั้น
ใช่ค่ะ
ก็เลยเดินทางไปหาว่าอยู่ตรงไหนใกล้ๆก็ไปจับมาเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมแล้วเราทำยังไงต่อสั่งการจากที่กรุงเทพ
ค่ะก็คือแบบเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคงั้นน้อง add ไลน์มาทางสารวัตรเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ส่งรูปไปให้เขาว่าเนี่ยเราเจอพิกัดอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อืม
เสร็จแล้วทีนี้นะคะเขาก็ลงพื้นที่เลย
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรงพอเราส่งรูปไปอย่างเงี้ยนะคะทางตำรวจเนี่ยเขาก็แบบชำนาญทางคือในแผนที่มันอาจจะเก่าแต่คือเขาก็รู้ว่าตลาดตรงนี้คือตรงไหนในตอนนี้อะไร
ค่ะ อืม
ครับ
เงี้ยนะคะเขาก็ลงพื้นที่ไปปุ๊บเสร็จ เขาก็เลยโทรมาลิงก์หาหนูบอกน้องเดี๋ยวพี่เข้าไปใกล้ๆพี่โทรมาหนูสั่งให้มันดังนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
หนูก็อ่านลิงก์เตรียมกับเขาอยู่เขาก็ยังถามยังอยู่ที่เดิมนะอย่างงู้นอย่างนี้พอเข้าระยะใกล้เขาก็โทรมาบอกอ่ะสั่งให้มันดังซิอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม โดยไนท์เนี่ยอยู่กรุงเทพ
อืม
ใช่ค่ะ
สั่งการผ่านมือถือเจ้าหน้าที่
ใช่ผ่าน
สั่งการ
ตำรวจอยู่อรัญประเทศแล้ว
โน้ตบุ๊ก
ผ่านคอมพิวเตอร์ที่เรา
ค่ะ
ผ่าน
ควบคุมอยู่
ค่ะ
คอมพิวเตอร์อืม
ก็กดได้เลยว่าให้โทรศัพท์ดัง
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้
ค่ะ
ก็
โหคือ
สุดยอด
สั่งให้มัน
ในฝั่งของเจ้าโจรเนี่ยที่ขโมยอันนี้ไปเนี่ยกลายเป็นโทรศัพท์มือถือแบบว่าที่เป็นผีสิงไปเลยอ่ะ
ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ค่ะ เออ
เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็ดังขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวยืนยันว่าอันนี้เนี่ยขโมยมาจริงๆ
อืม
ค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าเราเนี่ยกดอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
ค่ะ
อืม
กำลังมันเลยนะอ่ะเล่าต่อแล้วยังไงต่อคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นชาวเขมรอะนะคะ
ค่ะ
เขาก็เล่นอยู่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้คือเขาไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้อะค่ะก็คือตรงเนี้ยถ้าสมมติว่ามีเงื่อนไขก็คือมันต้องมีการต่ออินเทอร์เน็ต
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็มีการเปิด location service อะค่ะที่เขาไว้ใช้ตามหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขาเกิดแบบใช้เป็นแล้วก็ปิดอะไรไปบางอย่างเนี่ยคือหนูก็จะไม่มีโอกาสหาเจอเลยแต่คือทีนี้เขา
อ๋อ
อืม
ก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เขาก็เล่นอยู่ตำรวจก็บอกว่าเนี่ยเข้าไปตรวจแล้วก็ยังดังอยู่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จนเข้าไปจับแล้วถึงบอกว่าเนี่ยคือเครื่องเนี้ยมันมาจากกรุงเทพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็โทรหาหนูว่าเออเดี๋ยวลองสั่งอีกทีนะยืนยันให้เขาดูหน่อยว่าเนี่ยเราสั่งมาจากกรุงเทพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมสุดท้ายก็ได้ปลายทางแล้วคนที่เอา
อืม
ได้ค่ะ
มือถือนี้ไป
ค่ะ
คนที่ใช้มือถือเราอยู่เนี่ยเป็นโจรไหมครับหรือเป็นใครครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะตรงนี้เขาจะเป็นคนที่ซื้อต่อมาอีกที
อ๋
อ๋
เขาซื้อ
อ
อ
ต่อจากตลาดที่เขมรมาอีกทีค่ะ
ค่ะ
อืมอืมรู้ได้
ใช่
คนอืม
ยังไงว่าเขาซื้อต่อครับ
ก็เขามีใบเสร็จรับรองให้เรียบร้อยอะค่ะตอนแรกก็คือเราก็พูดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคือมันเข้าข่าย
ค่ะ
รับซื้อของโจรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
อืมแต่ว่า
ก็แบบ
ด้วยเจตนา
ค่ะ
คือก็เห็นว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอันนี้ขโมยมา
ใช่ค่ะเขาก็ซื้อมาแล้วก็เป็น
เขาซื้อมาจริง
ราคาที่สูงกว่าหนูอีก
ๆเหรอคะเขาซื้อมาประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมคะ
ค่ะ เขาซื้อมา เป็นเขาที่เขาบอกมาเป็นเงินดอลลาร์นะคะประมาณ
ค่ะ
อืม
545ดอลลาร์สหรัฐก็คือประมาณ16,000กว่าๆแต่
อืม
โอ้โห
หนูว่าซื้อมือสองมาเป็น 16,000
ค่ะ ค่ะ
ราคา
ค่ะเขาซื้อ
แต่เขา
ดีเนี่ย
มาสูงกว่าหนูอีก
ซื้อเกือบจะเท่าราคามือหนึ่งด้วยซ้ำไปแสดงว่าคนที่ซื้อต่อเนี่ยไม่ใช่คนไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนอะไรเอ่ย
เป็นชาวกัมพูชาเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็ซื้อจากที่ที่ถูกขโมยไปเลย
อืม
ค่ะ
คนที่ขโมยไป
อืม อืม
ที่ที่ถูกขโมยไปแล้วรู้ไหมคะว่าโจรที่ขโมยของเราไปเนี่ยสรุปเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ทราบมาว่าทางตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นแก๊งของเวียดนามค่ะ
อื
เขาบอกว่า
อ๋อ
ม
เนี่ยชาวเวียดนามเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะมีแก๊งนี้มาว่าคนเนี่ยออเดอร์มา
ค่ะ
iPhone 4 iPhone 5นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะตามร้านที่นั่นก็คือเขาก็จะแบบส่งคนเนี่ยไปประจำอยู่ตามห้างพวกที่แบบมีคนพลุกพล่านนะอย่างเมเจอร์อย่างเงี้ยตำรวจพูดมาเลยว่าเมเจอร์ทุกสาขาเลยเนี่ยมันมีผู้หญิงชาวเวียดนามแบบหน้าตาดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็จะมาทำทีเดินเป็นเบียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมคุณนพจักรระวังนะคะ
อืม
ค่ะ
แหมเคลิ้มตลอดไง
ค่ะ
เบียดปุ๊บอ้าวชอบปุ๊บไปแล้วมือถือเครื่องละ 20,000 กว่าบาท
เออ หายไปหมดทองเทิงอะไรแบบนี้ต้องระวังนะคะ
ค่ะใช่
เออนี่
เราสามารถเอาผิดกับเจ้าโจรรายนี้ได้ไหมคะ
ก็โจรรายนี้ก็คือแบบว่าตอนแรกหนูก็เอ๊ะแต่ก็คือเห็นเขาแล้วว่าเขาซื้อมาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแบบเขามีใบเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทางตำรวจเขาก็เลยแบบให้ พี่คนที่ซื้อต่อมาคนนี้ที่เป็นชาวเขมรนะคะก็คือกลับไปแจ้งความที่นู่นที่กัมพูชาแบบเอาเรื่องร้านนี้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมสรุปคนที่ขาดทุนสุดก็คือพี่ชาวเขมรรายนี้ต้องคืนมือ
ใช่ค่ะ
อืม
ถือจ่ายเงินไป16,000ด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่ได้คุยกับเขาโดยตรง
นะคะ
ไม่ได้คุยค่ะ
ป่ะครับ
คือวันที่ตำรวจเขาลงไปพื้นที่เนี่ยก็คือหนูก็อยู่ที่บ้านสั่งจาน
อืม
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ววันที่เราไปเอาก็คืออีกวันรุ่งขึ้น หนูก็นั่งรถตู้ไปกับคุณแม่เลยค่ะไปโหไปตรงอรัญ
โอ้
10 ชั่วโมง
อืม
ค่ะสุดยอด
ไปกลับ
เออจนได้กลับคืนมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมผ่านเรื่องราวทั้งหมด2วันกว่าๆเนี่ยได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
ก็อันดับแรกเลยก็คือความระมัดระวังค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเรารู้ตัวว่าแบบอย่างวันนั้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าหายแน่นอน เพราะว่า
อืม
มันแบบเราไม่ได้ระวังเลย คือสะพายก็เปลี่ยนไปแล้วกระเป๋าก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเราก็น่าจะศึกษาเรื่องนี้
อืม
อืม
ไว้อะค่ะเพราะว่าแบบ
ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ที่ราคาแพงเขาก็อ่ะมีอะไร save มาให้เรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่าคิดว่า
อืม
แล้วก็
มันจะไม่หายถ้ามีโปรแกรมก็ดาวน์โหลดมาก่อนเลยสำหรับบางเครื่องที่ไม่มีเ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ห็นว่ามือถือกลับมาเนี่ยได้มาเกิน100%ของเก่าด้วยได้อะไรเพิ่มมาคะ
ค่ะ เขาติดฟิล์มมาให้ใหม่ค่ะ
<laughs>
คือตอนแรกหนูว่าจะไปเปลี่ยน
<laughs>
โชว์นิดนึง
ฟิล์มแล้วแบบ
เออ
เป็น glitter วิงวิง
เป็น glitter
ก็แลกกับค่ารถที่เราไปเอาที่อรัญเนาะ
นะคะ
ค่ะ
เออ
เออเอาเนี่ยนะครับแต่ว่าที่ต้องชื่นชมน้องไนซ์ก็คือว่านี่คือตัวอย่างนะ
ค่ะ อืม
อย่างที่น้องไนซ์บอกคือมือถือเครื่องนึงเนี่ยอย่างต่ำอย่างที่บอกมือ 2ก็15,000บางคนซื้อมา
ค่ะ อืม
20,000 25,000 บาทนะครับเป็นสมาร์ทโฟนคนใช้อย่างเราก็ต้อง
ค่ะ
smart ตามมันครับใช้ให้มันคุ้มค่า
อืม
20,000 20,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรเนี่ยใช้ไปให้หมด
โหลดเลยค่ะ
ค่ะ
เออจะได้คุ้มค่าเงินทองที่เสียไปนะครับวันนี้ขอบคุณน้องไนซ์มากที่เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สู้มีใครที่จะมาขโมยเนี่ยเราสู้จนสุดท้ายได้กลาย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นข่าวดีจนได้ครับขอบคุณมากๆ
โอเคค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับน้องไน
มากค่ะ
ค่ะน้อง
ซ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไนท์
ครับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับลองเปิดดูครับมือถือที่บ้าน ตอนนี้เนี่ยใช้ได้คุ้มค่าแล้วหรือยังนะครับ ช่วงหน้าคุณบรรจงเตรียมพร้อมนะครับกับบรรจงปิดคดีครับ